ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ เกิดปัญหาใหญ่เนาะ ฝนตกทำให้กับเราย้ายครัวมาอยู่ข้างในนี่เนาะนี่ นี่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ หักตอนไหนเนาะครัวของเรา นี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนเราจะ ทำกับข้าวข้างนอก ฝนตกเราก็จะย้ายครัวเห็นไหม ถ้าสังเกตเห็นก็จะเห็นเม็ดฝนปล่อยๆเนาะเนี่ย วันนี้ฝนตกปล่อยๆทั้งวัน คงจะไม่ได้ไปไหนเนาะวันนี้ มาดูบรรยากาศกันเนาะ บรรยากาศดี ฝนจะตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนิดนึง เราก็ ย้ายครัวเข้าไปอยู่ข้างในกันเนาะ นี่ ทำให้เราเกิดปัญหา ถึงก็ย้ายครัว แต่ก่อนเราก็จะ กินข้าวนึ่งข้าวอยู่ตรงนี้เนาะ วันนี้ฝนตก เราก็จะย้ายเข้าไปอยู่ข้างในทำกับข้าวข้างในหนึ่งข้าวข้างในเนาะพี่น้องเนาะ ปัญหาใหญ่จริงๆนะ นี่มาดูข้างในกัน เราก็จะย้ายมาอยู่ข้างในตรงนี้ เราก็จะ ย้ายเข้ามาอยู่เข้ามากิน ข้างใน ส่วนครัวของเรา ไม้ เวลาเราหนึ่งข้าวทำกับข้าวเราต้อง รีบทำรีบออกมาเนาะถ้าไม่อย่างนั้นก็ ไม่รู้ว่ามันจะหักตอนไหนดูไม้ขือไม้ขาวก็จะเป็น ไม้กลมเนาะไม้ขือไม้ขาวของมันเนาะก็จะเป็นไม้อะไรไม่รู้ มันใช้นานแล้วเนาะหลายปีแล้ว ไม้จนผุจนเป็นมอดเป็นอะไรแล้ว นี่เนาะ ถ้าสังเกตเห็นเม็ดฝนก็ปอกแป๊กปอกแป๊กเนาะ เราก็จะย้ายครัวเข้ามาตรงใน อยู่ข้างนอกไม่ได้เนาะ เรามาดูข้างนอกกัน โอ้ช่วงนี้ฤดู ฝนฝนจะตก ทำดอกหมากม่วงเนาะพี่น้องเนาะเผอิญ ต้นมะม่วงก็ไม่เป็นดอกเนาะต้นนี้ หมากม่วงธกส หมากม่วงธกสกสนะคะ นี่ ฝนก็จะตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กโปรยปลายโปรยปลายนิดนึง นี่เนาะ ทำให้เราได้ย้ายเข้าไปอยู่ข้างในกัน โอ้กล้วยเนาะ แบบนี้ก็เป็นกล้วยเนาะ นี่ดู กล้วยของเราปลูก ต้น ไม่ใหญ่เนาะ มันก็จะเป็น ปีเป็น กล้วย ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ